โรงเรียนเทศบาล1เมืองกะทู้นะครับจะรับเด็กเป็นชั้นอนุบาลปีที่ 1 ปีที่ 2 และปีที่ 3 ต้องมีหลักฐานของนักเรียนมีใบสมัครนะสำเนาสูติบัตรสำเนาทะเบียนบ้านของเด็กสำเนาบัตรประชาชนนะของผู้ปกครองนักเรียนทะเบียนบ้านของผู้ปกครองนักเรียนและที่เพิ่มเติมเข้ามาของผู้ปกครองต้องเปิดบัญชีออมทรัพย์ให้กับนักเรียนทุกคนต้องการให้เด็กรู้จักออมเงินเป็นการออมตามนโยบายของรัฐบาลเพราะฉะนั้นหลักฐานทั้งหมดก็คล้ายๆกันการรับสมัครก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราและก็จะมีการให้เด็กเตรียมตัวการเรียนครึ่งวันก่อนแต่จะไปเปิดเรียนจริงๆวันที่ 22 พฤษภาคมถ้าอนุบาล1ประเภททั่วไปรับได้ประมาณ 125 คน English Program หรือ EP เนี่ยเรารับได้ 25 คนมี 1 ห้องใน 1 ห้องนี้ค่าใช้จ่ายไม่แพงครับเพราะทางเทศบาลอุดหนุนลงไปด้วยซึ่งต้องบอกท่านผู้ปกครองว่าโรงเรียนเทศบาล1เมืองกะทู้เนี่ยได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานอนุบาลขนาดใหญ่แล้วก็ปีหน้าเราก็จะส่งเข้าประกวดเป็นครั้งที่ 2 เพื่อรักษาแชมป์ตรงนี้เอาไว้ในโรงเรียนนี้เนื้อที่ประมาณ 40 ไร่เนี่ยนะครับท่านไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าเรามียามป้องกันดูแลนะครับมีคุณครูแล้วก็มีรถรับส่งบริการทุกท่านก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะว่าถ้าจบศูนย์เด็กแล้วเนี่ยอยากให้มาเรียนที่โรงเรียนเทศบาลเมืองกะทู้ทีนี้มาดูโรงเรียนเทศบาล2บ้านกะทู้ครับซึ่งเป็นโรงเรียนใกล้ๆกับเทศบาลเราเองเนี่ยปีนี้เราจะรับ3ระดับคือชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 1 แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่ 4 การรับนักเรียนนะโดยเฉพาะป.1 ก็เด็กที่เกิดพ.ศ. 2559 หลักเกณฑ์ต่างๆคล้ายๆกับศูนย์เด็กหรือโรงเรียนท.1 ทีนี้เราจะรับ2ระดับเหมือนกันก็คือห้องเรียนทั่วไป 60 คนเป็น 2 ห้องเรียนห้องเรียนพิเศษ IEP International English Program ประมาณ 25 คนนะเราจะรับเพียงห้องเดียวซึ่งห้องเรียนนี้เราก็จะพัฒนาทำให้ดีที่สุดตามนโยบายท่านนายกนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เราก็จะดูว่าเด็กที่จบป.6 เนี่ยจะมีห้องเรียนทั่วไป 60 คน 2 ห้องเรียน แล้วก็มีโควต้า 30 คน 1 ห้องเรียนเราจะคัดเลือกโดยเอาเกรดเป็นหลักที่เขาเรียนมานั้นเนี่ยตั้งแต่ 2.00 ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะคัดเลือกเขาขึ้นมาแล้วก็จะต่อยอดเราก็เอาเด็กม.3 เนี่ยมาเรียนม.4 ก็คล้ายกันครับก็มี2ห้อง2ระดับคือระดับทั่วไปกับระดับโควต้าทั่วไปก็25 คนแล้วก็โควต้าก็25 คนมันต้องขอนำเรียนผู้ปกครองทุกท่านนะครับว่าตั้งแต่ประถมมัธยม 1 มัธยม 4 เนี่ยเราต้องการรับให้ต่อยอดจนถึงม.6 ท่านนายกเองก็ต้องการให้เด็กที่อยู่กะทู้ได้เรียนใกล้บ้านอยากให้ท่านได้พาลูกของท่านมาเรียนใกล้บ้านกับเราเราจะมีกิจกรรมต่างๆเยอะมากมีกีฬาที่ได้มาตรฐานสนามกีฬาแล้วก็มีการให้เด็กได้ไปเรียนฝึกอาชีพที่สารพัดช่างที่ม.ภูเก็ตนะครับสามารถมาออกงานของเทศบาลออกบูธทำอาหารสามารถหารายได้ช่วยเหลือผู้ปกครองได้เด็กของเราถ้าจบม.6 ถ้าไม่เรียนต่อเนี่ยคุณจะต้องมีอาชีพสามารถประกอบอาชีพได้หรือถ้าศึกษาต่อก็จะมีความรู้ในการที่จะไปเรียนต่อ ในระดับอุดมศึกษาได้ เด็กม.6 ของเราถ้าจบแล้วเนี่ยทางมอ.ภูเก็ตเขาเปิดโควต้าให้กับเด็กของเราเพราะนั้นก็อยากฝากผู้ปกครองทุกท่านนะครับท่านนายกมีความตั้งใจจะทำเรื่องนี้เรื่องการศึกษาให้ดีที่สุดเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวกะทู้เรา